ได้เวลาฮีโร่ เออได้เวลาฮีโร่ออกลงบอกอามกูไปเฮ้ยต้องช่วยเหลือมนุษย์ ช่วยเหลือมนุษย์ ไปกู ไปกู เวลาหมดแล้วไปยิงเอาทิกหมดแล้วน้องไปก่อนนี่ก่อน อะไรล่ะ อะไรล่ะไปเลยเจอตระกูลเบนเทนนิสัน ดูออมทิกผมดีมันกำลังชาร์จอยู่ท่านผู้ชมเฮ้ยออมทิกชาร์จเสร็จแล้วคนดู ดาวเวลาฮีโร่ลงเออ เออ เจอโฟอาร์มหน่อยน้องออมทิกฉัน เอ้ยตาย มึงเจอเบนเทนนิสันกูมานี่ มึงมานี่ อะไร ไปเล่นตรงโน้นเลย เฮ้ยกูตายแล้วโอ้ เฮ้ยคอยไปไปคอยแปลงร่างทำไร เฮ้ยเฮ้ยเออโดนทุบเลยว่าจีโฟจีโฟแพ้เฮ้ยได้เลยไอ้น้องฉันก็ยอมรับ อ้าวคนไม่ดีขี้เหลี่ยมเออเฮ้ยอามิทริกูไงชาร์จเสร็จแล้วเอามิทริกูชาร์จเสร็จแล้วนี่ไง โอ้ แปลงร่างเป็นฮิสบาเลย มึงเจอกูพ่นไฟไอ้น้องคนไม่ดีเจอกูแน่ฮิสบาตามด้วยจีเลยโอ้แย่ละฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง เกอ เฮ้ยเอาไปทิ้งหมดแล้วโอ้กายทำนั่นเลยละเฮ้ยเฮ้ยเอาไปที่ชาร์จอยู่อะน้องรีบอะไรวะเสร็จกูแน่แค่นั้นแหละตอนนี้เอาไปที่กูชาร์จเสร็จละมึงเจอกูมึงเป็นคนไม่ดีเหรอเฮ้ยมึงแปลงแล้วกูก็แปลงด้วยดิเจอกู ฮิตบาเลย นี่เลยอะไรเจ้าพี่อ๋อยน้องฮิตบาร้านนี้มันตึงนะโว้ย เออโดนด้วยนะเนี่ยนึกว่าจะไม่โดนทะเลเมื่อกี้ ไม่จริงเฮ้ยเอามีที่ท้าเสร็จแล้วคนดู เฮ้ยมึงจะให้กูเข้าไปดูในวงทำไม เออเอามีที่กูชาร์จเสร็จเลยอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกูแปลงร่างให้เลยอ้าวอยากจะสู้กับฮีโร่อย่างนั้นเหรอ เออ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 ไปแล้ว อะไร ไอ้หนาเอ้า ฮะ what the เอาเหรอเอาเหรอ ปล่อยไปกูจะแปลงร่าง นี่เลยสเลดกู อื้ออื้ออื้อนี่เลยกูเร็วปะล่ะกูเร็วปะล่ะนี่เลยกูได้เวลาเฉิดกูได้เฉิดฉายเอาไปติกูละ เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเร็วกูจะมองไม่เห็นเร็วจะมองไม่เห็น จุ๊บจุ๊บเฮ้ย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  อะไรไอ้น้องนี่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 เอามาดิกู เฮ้ยหมดล่างแล้วไม่จริงไอ้เบนหมดล่างแล้วไอ้เบนหมดล่างแล้วโอ้